สวัสดีค่ะ พบกับนาริ TrueID In-Trend นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหารายได้ในช่วงโควิดกันนะคะ ว่าเราจะมีรายได้เสริมทางช่องทางไหนบ้าง สำหรับรายได้เสริมนะคะในช่วงนี้นะคะ คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของการที่เราจะใช้วิธีการคือรีวิวนะคะ หรือว่าออกไปทำคลิปต่างๆ แต่ด้วยปัญหาที่ตอนนี้คือเกิดในช่วงที่แบบว่ากำลังมีโควิดระบาด เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ช่องทางนี้สามารถทำได้และเป็นงานออนไลน์ โอเคนะคะ งานออนไลน์นี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเรามีความถนัดในส่วนของเรื่องของการรีวิวอยู่แล้ว หรือว่าการเขียนบทความการถ่ายวิดีโอ วันนี้มีเว็บไซต์มาแนะนำนะคะ เว็บไซต์ TrueID In-Trend นะคะ เขาเปิดให้นักเขียนนะคะ ได้มารีวิว ไม่ว่าจะเป็นรีวิวอาหาร รีวิวเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งทำวิดีโอนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาลงในตัวเว็บไซต์ของ TrueID In-Trend ได้เช่นเดียวกันนะคะ เบื้องต้นเลยบอกก่อนเลยว่าเราจะได้รับเงินผ่าน True Money Wallet ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะนะคะ ส่วนวิธีการที่จะเข้ามาร่วมในส่วนหนึ่งของ TrueID In-Trend นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณต้องเป็นสมาชิกก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อสมัครสมาชิกแล้วสิ่งที่เราจะสามารถหารายได้จากเว็บไซต์นี้ได้นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องเขียนบทความนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวอาหาร รีวิวคาเฟ่ รีวิวท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งใครที่ชอบดูซีรีส์ก็สามารถรีวิวซีรีส์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราจะได้รายได้จาก TrueID In-Trend ได้อย่างไร รายได้จาก TrueID In-Trend นะคะ ก็มาจากยอดวิวที่มีคนเข้าไปดูบทความของเรา เข้าไปดูวิดีโอของเรานะคะ ก็จะเริ่มนับยอดวิวแล้วก็จะจ่ายเงินทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าผ่าน True Money Wallet นะคะ ก็เป็นวิธีการที่สามารถหารายได้ได้ฟรีๆเลยนะคะ ขั้นตอนในการร่วมงานกับ TrueID In-Trend นะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วก็สามารถที่จะเริ่มเขียนบทความหรือว่าอัปโหลดวิดีโอลงไปในตัวแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ หลักการง่ายๆสำหรับการได้เงินจากการเขียนบทความหรือว่าการทำวิดีโอในเว็บไซต์ TrueID In-Trend ก็โอนเข้าบัญชี True Money Wallet นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกเครือข่ายได้เช่นเดียวกันนะคะนำไปซื้อของสินค้าต่างๆใช้ในเซเว่นได้เลย เพราะว่าเขาจ่ายผ่าน True Money Wallet ได้เช่นเดียวกัน หรือใครอยากจะใช้เป็นส่วนอื่นก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารได้เช่นเดียวกันนะคะ เคยได้ร่วมงานกับ TrueID In-Trend มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ การทำวิดีโอนะคะ เราจะมีสิทธิพิเศษคือ 1 จะได้ร่วมงานกับแบรนด์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ที่เข้ามาผ่านทางช่องทางของ TrueID In-Trend เราก็จะได้ร่วมงานกับเขาในส่วนที่อาจจะเป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่อยู่ใน 7-Eleven ก็ได้รับการรีวิวเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ได้เขียนงานกับ TrueID In-Trend ไปมากกว่า 120 บทความนะคะ ถ้าว่างๆก็เข้าไปดูกันได้นะคะ นามปากกา Naris นะคะ NARIS นะคะ แล้วก็เทคนิคนิดนึงสำหรับการที่เป็นมือใหม่สำหรับการที่จะเขียนบทความใน TrueID In-Trend เพื่อสร้างรายได้นะคะ อันดับแรกเลยคุณจะต้องใช้รูปภาพที่เป็นภาพถ่ายของตัวเอง ในกรณีที่เป็นภาพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการรีวิวร้านอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต้องใช้ภาพถ่ายของตัวเอง อันดับที่ 2 คุณจะต้องเขียนอย่างน้อย 400 คำขึ้นไป และรูปภาพจะต้องมีไม่ต่ำกว่า 3 ภาพขึ้นไปพร้อมกับภาพปกนะคะ ก็หลักๆแค่นี้เองนะคะ ไม่ยากยอดวิวนะคะที่ได้จากการเข้าชมของผู้ชมผู้อ่านทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วนอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังโอนเงินที่เราจะได้รับผ่านทางช่องทางได้แสนง่ายสบายมาก นั่นก็คือ True Money Wallet นะคะ จะทำอย่างไรให้ผลงานของเรามียอดวิวเพิ่มมากขึ้น อันดับหนึ่งเลยการทำ SEO คำสำคัญ keyword สำคัญ อันดับ 2 การแชร์ มีกลุ่มอยู่หลายกลุ่ม ก็เข้าไปแชร์ในกลุ่มที่เป็นเรื่องเฉพาะที่เราคุยกันในเรื่องนั้นๆ การแชร์ก็จะทำให้มียอดวิวเพิ่มมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือวิธีอื่นๆ ก็สามารถศึกษาได้ที่ในเว็บไซต์ TrueID In-Trend ซึ่งเขามีเขียนไว้เยอะพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับในการเขียนเทคนิคในการใช้คำต่างๆนะคะ และที่สำคัญถ้าอยากสมัครหารายได้เสริมพิเศษในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ QR code นี้เลยสมัครได้เลยนะคะ หรือจะสมัครที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ และถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะคะ ในส่วนของเพจเที่ยวตัวแตกหรือว่าในใต้คอมเมนต์นี้เลย ไม่เข้าใจวิธีการสมัครและยังไม่ทราบขั้นตอน หรืออยากจะขอคำแนะนำในส่วนของขั้นตอนอื่นๆ ในการเขียนบทความการทำวิดีโอผ่านทางช่องทาง TrueID In-Trend ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ อย่าลืมนะคะ สมัครตาม QR code และลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า